ดวลวงสวิงสุดมัน Royal Bangkok Sports Club ปะทะฮ่องกง Golf Club บนสนามกอล์ฟระดับตำนานที่ฮ่องกง การแข่งขันกอล์ฟ Interport ประจำปี 2024 ระหว่าง Royal Bangkok Sports Club และ Hong Kong Golf Club ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ที่ฮ่องกง โดยเป็นแมตช์เพลย์ 18 หลุมแบบวันเดียว ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมกอล์ฟระดับสูงที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ และมิตรภาพระหว่างสองสโมสร ปีนี้การแข่งขันมีความพิเศษอย่างยิ่ง เนื่องจากสนามกอล์ฟของฮ่องกงกอล์ฟคลับเพิ่งใช้ในการแข่งขัน Link Hong Kong Open ของ Asian Tour ระหว่างวันที่ 21-24 พฤศจิกายน ทำให้สนามอยู่ในสภาพที่ยอดเยี่ยม และเต็มไปด้วยความท้าทาย โดยมีการตั้งแท่นทีตำแหน่งหลุม และความเร็วของกรีน ในระดับเดียวกับการแข่งขันอาชีพ สร้างประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นให้กับผู้เล่น ไฮไลท์ของงานคือ การปรากฏตัวของ Gary Player นักกอล์ฟระดับตำนาน ที่ร่วมสร้างสีสันให้กับการแข่งขัน สมาชิก Royal Bangkok Sports Club ยังได้รับโอกาสถ่ายภาพร่วมกับไอคอนกอล์ฟชื่อดังคนนี้อย่างใกล้ชิด หลังจากการแข่งขันที่ดุเดือดตลอดทั้งวัน สโมสรฮ่องกงกอล์ฟคลับสามารถคว้าชัยชนะได้ด้วยคะแนน 32-15 ส่งผลให้พวกเขาเป็นเจ้าของถ้วยรางวัลในปีนี้ ขณะที่ Royal Bangkok Sports Club เตรียมพร้อมกลับมาเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันครั้งถัดไปที่กรุงเทพในวันที่ 11 มกราคม 2568 การแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงทักษะของผู้เล่น แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันถึงสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ระหว่างสองสโมสรชั้นนำในภูมิภาค